บริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัดภูมิใจเสนอ รายการ Green Bee เครื่องสีพารวย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทานข้าวกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ท่านรู้จักข้าวดีพอแล้วหรือยัง วันนี้รายการเรามีทุกคำตอบมามอบให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีข้าวเปลือกจำนวนมากแล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือกสองรุ่นทั้งรุ่นสีข้าวขาวและรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้องกระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาวขัดขาวด้วยแกนโลหะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงสามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่ายกินไฟน้อยทนทานรับประกันนานหนึ่งปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ กรีนบีเครื่องสีพารวย
ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า วิธีการเลือกข้าวเปลือกก็เป็นกระบวนการและหัวใจสำคัญในขั้นตอนก่อนการผลิตข้าวค่ะ วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำตอบในเรื่องของการเลือกข้าวเปลือก รวมถึงการแปรรูปข้าวเปลือกมาให้เราได้รับทราบกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัด คุณสมชัยเทพศิลป์วิสุทธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเลือกข้าวเปลือกนะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญค่ะในการวิธีวิธีการและก็ขั้นตอนก่อนการผลิต
ครับ
วิธีการของการเลือกข้าวเปลือกเนี่ยค่ะที่จะมานำข้าวเปลือกมาแปรรูปเป็นข้าวสารเนี่ยเราต้องเลือกยังไงบ้างคะ
ครับ ข้าวเปลือกที่ดีนี่นะมันควรจะเป็นสีสีทองนะฮะสีเหลืองเหลืองทองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ไม่ควรจะมีพวกเอ่อเชื้อราหรือเป็นจุดดำมีตำหนิอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ก็
อันนี้ก็คือวิธีการมองข้าวเปลือกนะคะ
ครับ
แล้ววิธีการเก็บรักษาคะเก็บรักษาข้าวเปลือกนี่คือยากไหมคะ
วิธีการเก็บรักษาก็คือ เราไม่ควรเก็บไว้ในที่อับชื้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรเก็บไว้ในที่มีอุณหภูมิที่มันร้อนฮะ
ค่ะ
ควรจะเก็บไว้ใน ที่ มีอุณหภูมิธรรมดา
ค่ะ
นะฮะ
และอย่างที่เราพอทราบมาว่าจริงๆแล้วเรามีการตากข้าวเปลือกกันด้วยถ้าตากข้าวเปลือกนี่มันจะมีผลกับการสูญเสียคุณค่าทางอาหารไหมคะ
ข้าวที่ข้าวเปลือกเนี่ยที่เกี่ยวมาแล้วเนี่ย ควรจะตากก่อนให้แห้งก่อน
ค่ะ
ก็คือมีความชื้นอยู่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะแล้วเราถึงจะนำไปเก็บ
อืม
ถ้าหากว่าถ้าข้าวเปลือกที่ยังมีความชื้นอยู่ยังไม่แห้งเนี่ยเวลาเรานำไปเก็บเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นมอดเป็นราได้ง่ายนะฮะครับ
ค่ะ เรามีวิธีการในการเลือกข้าวเปลือกก่อนที่จะมาสีอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่ว่าก็เลือกดูที่เมล็ด มันเป็นสีเหลือง
ค่ะ
ฮะเมล็ด มันสมบูรณ์
ค่ะ
นะฮะอย่างเมล็ดเมล็ดที่มันอ้วนหน่อยถ้าถ้ามันลีบเนี่ยเราก็ควรจะคัดมันออกไปก่อนนะฮะหรือว่ามีสิ่งสกปรกอะไรพวกเนี้ยเราควรจะคัดคัดออกทำความสะอาดออกไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วในเรื่องของกระบวนการในการแปรรูปข้าวเปลือกหรือว่าการสีข้าวเนี่ยค่ะปัจจุบันแล้วบริษัทนาทวีเนี่ยค่ะได้มีการทำเครื่องสีข้าวกี่รุ่นแล้วก็กี่แบบบ้างคะตอนนี้
ก็เรา ทำมาตั้งแต่รุ่น รุ่นกลางรุ่นรุ่นเล็กนะจนมา ทำเป็นรุ่นครัวเรือนที่ใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
ที่ว่า เป็นรุ่น green บีมีอยู่สองรุ่นนะฮะ
ค่ะ แล้วอย่างรุ่นกลางเนี่ยค่ะสามารถสีข้าวได้ในปริมาณมากแค่ไหนคะ
ก็มีตั้งแต่สีข้าวได้วันละครึ่งตันวันละตันสองตัน
ค่ะ
ฮะ
ก็เรียกว่า
ขึ้นอยู่กับขนาด
ขนาดกลางนี้ก็คือเหมาะกับชุมชน
ฮะ ครับ
สำหรับนอกจากสีข้าวทานเองแล้วก็ยังสามารถจัดจำหน่ายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับฮะก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
แล้ว ค่ะ
ฮะ
แล้วในเรื่องของเวลาสีข้าวแล้วมันมีเรื่องของแกลบเรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ยออกมาบ้างไหมคะในขนาดกลาง
ไม่ไม่มีฮะก็เครื่องของเราเนี่ยทุกรุ่นจะมีที่เก็บแกบที่เก็บลำมิดชิดจะมีจะมีถุงเก็บจะไม่ไม่มีฝุ่นลำหรือฝุ่นแกบอะไรออกมารบกวนทำให้เราวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเนี่ยค่ะ มีไซส์ขนาดไหนแล้วก็มีกี่รุ่นบ้างคะ
ก็ขนาดที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สองรุ่นฮะ
ค่ะ
เอ่อเป็นรุ่นสีข้าวกล้องแล้วก็รุ่นสีข้าวขาว
ค่ะ
ฮะก็รุ่นสีข้าวขาวเนี่ยเราใส่ข้าวเปลือกไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราเราก็เปิดสวิตช์แล้วก็สามารถสีข้าวได้เลยฮะรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ใช้ง่ายๆฮะ
ค่ะ อืม
เด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้หญิงสามารถสีได้นะฮะก็พอๆขนาดพอๆกับไมโครเวฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะที่เราใช้อยู่ตามบ้าน
ก็ถือว่าเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะจะตั้งไว้ตรงไหนในครัวเรือนของเราก็ได้
ครับใช่ ครับ
แล้วการสีข้าวนี่คือสามารถสีวันต่อวันได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าสีในปริมาณได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ สีได้ปริมาณน้อยๆก็ได้สีมื้อต่อมื้อก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่ามันขึ้นอยู่กับเรามีเวลาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าอาจจะสีสองวันครั้งหรือว่าสามวันสีครั้งหนึ่งขึ้นอยู่ว่าเรามีเวลาหรือเปล่าหรือว่าอาทิตย์ละครั้งถ้าเรามีเวลามากแล้วก็สีบ่อยหน่อย
ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาก็อาจจะสีครั้งหนึ่งก็เอ่อหุงไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์อย่างนี้ก็ได้
แต่ดาวเชื่อว่าปัญหาอย่างหนึ่งค่ะที่ท่านผู้ชมคงคิดเหมือนกับดาว ข้าวสารเราหาซื้อได้ง่ายเหลือเกินค่ะเดี๋ยวนี้ แต่ข้าวเปลือกนี่สิคะมันหาซื้อได้ยากมากค่ะ คุณสมชัยมีวิธีการแนะนำไหมคะว่าเราจะหาซื้อข้าวเปลือกได้อย่างไรบ้าง
ก็เราเกรงว่า มีบางบางท่านจะไม่มีข้าวเปลือกนะฮะ
ค่ะ
อย่างถ้าหากว่าถ้าเป็นชาวนาเงี้ยก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ถ้าบางบางครั้งอย่างคนอยู่ในเมืองเงี้ยอย่างในกรุงเทพอะไรเงี้ยไม่มีข้าวเปลือกแล้วก็เตรียมข้าวเปลือกไว้จำหน่าย
ในกรุงเทพค่ะ ค่ะ
ฮะแล้วก็ถ้าหากว่ายังคนในกรุงเทพเนี่ยคือช่วงช่วงแรกเนี่ยอาจจะซื้อข้าวเปลือกกับเรา
ค่ะ
แต่ต่อไปเนี่ยอาจจะมีที่ซื้อต่างจังหวัดนี้
ค่ะ
อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไงมีญาติอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ให้คนที่ญาติหรือไงที่ต่างจังหวัดซื้อส่งมาให้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
หลังจากที่เราพูดคุยกับคุณสมชัยในเรื่องของการสีข้าวทานเองที่บ้าน เจ้าเครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กกระทัดรัด หน้าตามันจะเป็นอย่างไร และง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสจะเป็นยังไงแล้วแล้วก็ติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีข้าวเปลือกจำนวนมากแล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือกสองรุ่นทั้งรุ่นสีข้าวขาวและรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้องกระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาวขัดขาวด้วยแกนโลหะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงสามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่ายกินไฟน้อยทนทานรับประกันนานหนึ่งปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับพบกับผมแมทธิวนะครับพิธีกรภาคสนามรายการวันนี้ผมและคุณสมชัยนะครับจะพาท่านผู้ชมทางบ้านมาเยี่ยมเยียนคุณสำลีจำปาโพนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใช้เครื่องสีข้าวอีกรุ่นหนึ่งของนาทวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่
ส
ะ
วัสดีครับ
าเยี่ยมแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับพี่สำลีครับรู้จักเครื่องนี้ได้ยังไงครับ
ไปเที่ยวงานเกษตรค่ะ
อ๋อการเกษตรที่ไหนครับ
เกษตรที่บางเขนค่ะ
อืมก็คือตรง
แล้ว บางมหาลัย
มหาวิทยาลัยเกษตร
ค่ะมาในเกษตร
เกษตรศาสตร์
กับศูนย์วิจัยข้าว
ค่ะไปเห็นเขาสีข้าวค่ะ แล้วก็สนใจ
อ๋อ ครับผมก็คือก็เลยซื้อมาที่บ้าน
แล้วก็เลย สั่งซื้อมา
ค่ะ
อืมแล้วคิดยังไงครับที่สีข้าวกินเอง
ก็ รักษาสุขภาพค่ะปกติก็ซื้อกินอยู่แล้ว
อืม ครับผมระหว่างถ้าซื้อกินกับสีสีกินเองเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมครับ
แตกต่างค่ะ
ครับแตกต่างยังไงบ้างครับคุณสำลีครับ
คือซื้อเขากินเนี่ยไม่รู้เขาสีมาแต่เมื่อไหร่แล้วก็มีส่วนผสมกันบูดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม ครับ
คืออันนี้ของเราสีสีเองเลย
ใช่ไหม อืม
อืม
อันนี้
สดๆเลย
ถ้ามาจากนาก็จากนาเรา
ครับผม
ไม่มีการฉีดยาไม่มีอะไร
ครับผม
ทำแบบธรรมชาติ
นาของพี่สำลีเองที่ที่ไหนครับผม
ค่ะ ที่ขอนแก่นค่ะอำเภอเวียงน้อย
อ๋อ
อำเภอเวียงน้อยอ่ะ
แดงน้อย
ก็เลย ต่อมาอย่างนี้อันนี้คือสีเป็นข้าว
ค่ะสีเป็นข้าว
อ๋อที่บ้าน
อันนี้เป็นเป็นข้าวกล้อง
เป็นข้าวกล้อง
ครับผมอืมเป็นข้าวกล่องก็ยังอุ่นๆเนาะลองสีผมดูสักหน่อย เปิดเครื่องแล้วจะต่อแล้วก็เท อ๋ออันนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะครับ
ค่ะเป็นตะกองเศษขยะค่ะ
อันนี้ อย่างนี้เราเราก็ต้องเปิดเปิดตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ไหม
เปิดถ้าเปิดเปิด
อ๋อนี่เอาข้าวลง นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่เปิดที่ที่บ้านพี่สำลีนี่คือทานข้าวกล้องประจำ
ค่ะ
ครับก็เลยสีข้าวกินเองด้วย
ค่ะ
ก็เป็นยังไงรสชาติ
มันก็ดีกว่าซื้อเขาอะเพราะว่าเราสีกินพอหมดแล้วก็สีต่ออย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้องเก็บไว้นาน
ครับผม
รสชาติมันจะหอมกว่าใช่ไหม
อ่า มันจะดีกว่ากันค่ะ
อืม
หอมกว่า
ครับผมแล้วก็คุณค่าทางอาหาร
ก็จะดีกว่ากันค่ะ
ดีกว่ากันเยอะเลย
ค่ะเพราะน้องเขาเป็นพยาบาลอยู่แล้วเขาก็กินประจำ
อ๋อเป็นพยาบาลด้วย
น้องสาวเป็นพยาบาลเขาเป็นคนแนะนำ
อ่าฮะอืม
เพราะนี่ก็สีแล้วก็แบ่งครอบครัวเพราะว่าแม่มีลูกเก้าคนก็แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งแม่
ครับ
หมดเร็วก็สีอีกเพราะว่ากระสอบข้าวยังยังมี
อ๋อ
อ๋อ
อยู่เอามา
สี
ครับผม
ตุนไว้
สองสามครอบครัวใช่ไหมแบ่งกัน
ค่ะหลายครอบครัวค่ะ
อ๋อ ครับผมปัญหาปัญหาเยอะไหมฮะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของเครื่องเรื่องเสียงเรื่องฝุ่นเนี่ยมีปัญหาเยอะไหมครับ
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับผมอย่างพวกฝุ่น ฝุ่นนี่มีไหมครับ
ฝุ่นมันก็มีเฉพาะฝุ่นกับข้าวนิดๆหน่อยๆ
อืม
เขาเรียกว่าไอ้ คายข้าวอ่ะแค่นั้นแหละนิดๆหน่อย
ครับผม ครับแล้วอย่างแกลบเนี่ย
ๆแกบนี่ค่ะแกบก็ได้
แกลบก็ได้
แกบแกบนี่สีแล้วไปทำอะไรแกบ
ค่ะ ก็น้องสาวเขาก็จะไปใส่กระถางดอกไม้
อ๋อไปทำทำ
ไป
อืม
ปุ๋ย
เก็บไว้ให้น้องสาวค่ะ
ทำปุ๋ย
ก็เอาเอามาเพาะทำเป็นทำทำเป็นปุ๋ย
ค่ะ
อืม
ได้ด้วย
ค่ะ
อืมแล้วที่คุณสมชัยครับขอรบกวนนิดนึงสำหรับเครื่องที่คุณสำลีใช้อยู่เนี่ยมีชื่อรุ่นว่าชุดรุ่นอะไรครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็น ดับเบิลยู สามร้อย
ครับผม
เอ็น ดับเบิลยู สามร้อยนี่ก็จะสีเข้ากล้องอย่างเดียวเป็นรุ่นที่
อืม ครับ
กระเทาะ มีลูกยางกระเทาะสามลูก
ครับผม
รุ่นนี้ภาษีเข้ากล้องจะดีมาก
ครับผม
แล้วก็ ขนาดเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่คือเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือน
อืมมันกระทัดรัดดี
อ๋อ
สีสีข้าวเนี่ยจะจะไวรุ่นนี้
ครับ
จะจะไวแล้วใช้ง่าย
คือมันเก็บง่าย
ครับผมแล้วแล้วนอกจากทำข้าวกล้องเสร็จเนี่ยคุณพี่สำลีแปรรูปเป็นอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
ไม่อะค่ะ
ไม่นะฮะ
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำขนมส่งอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ล้นมือแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่มีเวลามาก
ครับผมก็เลย ทานข้าวกล้องเอ่อยังใช้ใช้ไปเนี่ยเดือนหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในเรื่องพลังงานเนี่ยสูงไหมครับอ่า
ไฟฟ้าค่าไฟฮะ
ไม่มากนะ ขึ้นไม่กี่หน่วยเอง
ครับ
ติดติดมิเตอร์ไว้เลย
รุ่น
อืม
รุ่นรุ่นนี้มอเตอร์มันจะเล็กจะกินไฟน้อย
อืม
ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องไฟฟ้าใช่
นี่มา
ค่ะ
ไหมฮะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างด้วยก่อนที่เราจะลาหรือพัก อยากจะให้พี่สำลีฝากผู้ชมทางบ้านครับที่สนใจเครื่องนี้
ค่ะ
อ่าอยากจะแนะนำยังกับผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อ๋อจะแนะนำว่า ถ้าใครคิดว่าอยากจะสีข้าวกล้องกินเอง
ครับ
นะก็ให้ซื้อเครื่องแบบนี้ละค่ะประหยัดไฟด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ใช้ดีค่ะ
อ่า แถมยังได้ข้าวสดสด
ค่ะข้าวสดๆมี
มีวิตามิน
อ่า
วิตามินดี
อ่าฮะ
เราไม่ต้องไปซื้อท้องตลาดเพราะว่าเขาสีไว้นานๆนู้เขาจะใส่กันผงกันบูดยากันบูดอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แบบนี้สีสดๆกินเลย
อ่า เห็น
วิตามินเยอะกว่ากันดีค่ะ
อ่า เห็นไหมครับ
อ่า
ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสนใจนะครับอย่าลืมก็ โทรมาที่ เบอร์โทรข้างล่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่คุณสมชัย
บอก โทรมาที่บริษัทนาทวีเทคโนโลยีได้เลยครับ
ครับ วันนี้ก็ยังไงต้องขอขอบคุณคุณสำลีจำปาโพอย่างนี้แล้วขอบพระคุณมากครับที่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบขอบคุณมากครับ
ให้ความรู้กับเราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะครับว่าใช้เครื่องง่ายขนาดไหนแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ถ้าคุณคือคนรักสุขภาพที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทานข้าวที่สีสดใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณคือแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องการลดต้นทุนในการซื้อข้าวสาร หรือถ้าคุณคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีข้าวเปลือกจำนวนมากแล้วอยากสีข้าวกินเอง วันนี้เรามีทางออกดีๆให้คุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีสุดยอดเทคโนโลยีฝีมือคนไทย ย่อส่วนโรงสีขนาดใหญ่มาไว้ในครัวของคุณ กรีนบีคือการปฏิวัติแนวความคิดใหม่ของการแปรรูปข้าวเปลือกเป็นข้าวสารให้เป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มีให้เลือกสองรุ่นทั้งรุ่นสีข้าวขาวและรุ่นสีข้าวกล้อง รุ่นสีข้าวกล้องกระเทาะเปลือกข้าวด้วยลูกยางขนาดเล็กทำให้อัตราส่วนการแตกหักมีน้อย มีไซโคลนดักแกลบลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี รุ่นสีข้าวขาวขัดขาวด้วยแกนโลหะผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงสามารถปรับความขาวของข้าวได้ตามต้องการ มีพัดลมแยกแกลบและรำลงถุงทำให้ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายในขณะสี เครื่องสีข้าวกรีนบีขนาดเล็กน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเอกในครัวของคุณ เครื่องสีข้าวกรีนบีใช้งานง่ายกินไฟน้อยทนทานรับประกันนานหนึ่งปี
สินค้าจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและเงินผ่อน สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หก
สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบ
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ท่านผู้ชมได้รู้จักกับเครื่องสีข้าวขนาดเล็กของ Green Bee ไปแล้ว ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ค่ะที่ผ่านกรรมวิธีของเครื่องสีข้าว Green Bee โดยตรงตั้งอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ เราเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้กลิ่นของเครื่องสีข้าว Green Bee และกลิ่นข้าวกล้องตรงนี้รับรองว่าจะต้องหอมติดใจทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณนนทิวัฒน์นะคะนาวสายศรีซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายข้าวกล้องและผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องงอกค่ะ วันนี้ท่านสละเวลามาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการสีข้าวสดใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่เราได้ทราบไปเมื่อสักต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคุณนนทิวัฒน์นะคะเป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายในเรื่องของข้าวกล้องและข้าวกล้องงอก ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนนทิวัฒน์นี่คือได้การต่อยอดมาจากเครื่องสีข้าวกินบีใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เอ่อจริงๆแล้วเครื่องสีข้าวเนี่ยนะครับเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจเอ่อตัวนี้นะครับเพราะว่าการทำเอ่อข้าวกล้องหรือว่าข้าวกล้องงอกเนี่ยจะต้องใช้ข้าวที่เอ่อใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะข้าวที่ใหม่ก็คือข้าวที่เราจะต้องสีจากเอ่อกระเทาะข้าวเปลือกเอ่อเอ่อกระเทาะเปลือกออกนะใหม่ๆแล้วเอ่อเอามาทำเอ่อเพาะงอก
ค่ะ อืม
นะครับก็จะได้อัตราการงอกที่สูง
ค่ะ
นะคุณประโยชน์วิตามินเอ่อเกลือแร่อะไรต่างๆก็จะเอ่อมีครบถ้วน
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะคะจะมีคำหนึ่งที่เราสงสัยคำว่าข้าวสีสดนี่มันคืออะไรอะคะ
ข้าวสีสดก็คือว่าการที่เราเอาข้าวเปลือกเนี่ยนะครับมาผ่านการเอ่อกระเทาะเปลือกออกนะครับโดยใช้เครื่องเครื่องสีข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ใหม่ๆนะฮะสีใหม่ๆนะฮะหรือว่าสีสดนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าอย่างเช่นข้าวเก่าข้าวใหม่แล้วก็ข้าวกลางปียังถือว่าเป็นข้าวสีสดได้ไหมคะ
เอ่ออันนั้นเป็นชนิดข้าวนะฮะคือเอ่อคุณลักษณะของข้าวก่อนที่จะมาสีนะฮะ
ค่ะ อืม
สมมติเรามีข้าวใหม่ใช่ไหมฮะคือข้าวที่หลังหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วผึ่งให้แห้งเนี่ยนะฮะจะสักเดือนสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่อันนี้ถือว่าเป็นข้าวใหม่
ค่ะ
นะครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเราเอาข้าวเอ่อใหม่เนี่ยนะฮะเอามาสีใช่ไหมฮะเราก็จะได้เป็นข้าวใหม่ที่สีสดๆนะฮะหรือสีเอ่อหรือสีใหม่ๆเลยประมาณนั้นนะนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราเอาข้าวเปลือกซึ่งเก็บไว้ประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนนะฮะเราก็เรียกว่าเป็นข้าวกลางปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือข้าวเปลือกที่เก็บไว้
อืม
กลางปี
ค่ะ
นะฮะเมื่อเราเอามาสี
ค่ะ
โดยเครื่องนะฮะสีข้าวเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ข้าวสีใหม่ๆสดๆนะครับซึ่งความอร่อยความหอมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นอยู่กับว่าข้าวที่เรามาสีข้าวเปลือกที่เรามาสีเนี่ยเป็นข้าวเก็บไว้นานมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
และอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทางคุณนนทิวัฒน์นะคะเป็นผู้ผลิตนะคะในเรื่องของข้าวกล้องและข้าวกล้องงอกเนี่ยค่ะในส่วนของข้าวกล้องอย่างที่อยู่ตรงหน้าดาวเนี่ยค่ะว่าเป็นข้าวสีสดได้ยังไงบ้างอะคะคือมันจะมีคุณประโยชน์มากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ข้าวสีสดเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเผื่อเราเอาไปแช่น้ำแล้วไปเพาะงอกเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะเป็นต้นข้าวเพื่อที่จะแพร่แพร่พันธุ์ได้ได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
คราวนี้เวลาเรากระเทาะเปลือกออกแล้วเนี่ย เหมือนเราปอกส้มใช่ไหมฮะถ้าส้มใหม่ๆเราปอกเปลือกแล้วเนี่ย
อืม
รับประทานก็อร่อย
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราปอกปอกส้มแล้วเนี่ยเราเก็บไว้
อืม
หนึ่งวันแล้วกลับมาทานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความอร่อยไม่มีแล้ว
ก็หมดไปแล้วอืม
ใช่ไหมฮะเปรียบเสมือนเช่นเดียวกับข้าวนะครับ
ค่ะ
ข้าวข้าวกล้องเนี่ยถ้าเกิดจะทานให้ได้คุณประโยชน์สูงสุดเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องกระเทาะเปลือกนะฮะแล้วก็ทานเนี่ยภายในสองอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเครื่องสีข้าว อยู่ในครัวเรือนหรือว่า สามารถที่จะสีข้าวสดๆได้เนี่ยเป็นนวัตกรรมในเรื่องการบริโภค
อืม
ที่ที่ที่ดีมากๆเลย
และเราทราบว่าอย่างยิ่งในทุกวันนี้นะคะเรามีเครื่องสีข้าวขนาดเล็กขนาดกระทัดรัดที่สามารถเก็บไว้ในครัวเรือนของท่านแล้วก็สนุกกับการสีข้าวทานเองที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับ
รู้สึกว่าทางคุณนนทิวัฒน์ก็คือได้ลองทดลองใช้แล้ว
ใช่ครับ
อยากมีอะไรแนะนำกับคนที่ยังไม่เคยลองใช้บ้างไหมคะว่าประทับใจแล้วก็สามารถสีข้าวทานเองที่บ้านได้เนี่ยมันดียังไงคะ
เอ่อมันเป็นอะไรซึ่งเหมือนกับคนโบราณว่าตำข้าวสารกรอกหม้อก็หมายความว่าเราเอ่อเราเรา เราตำเราเราสีข้าวเฉพาะเท่าที่รับประทานหมดแล้วสีใหม่หมดแล้วสีใหม่ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
มีประโยชน์มากนะฮะคนโบราณเนี่ยไม่ค่อยเจ็บป่วยนะฮะไม่ค่อยไม่สบายนะฮะเนื่องจากการบริโภค
ค่ะ ค่ะ
ข้าวกล้องนะฮะหรือข้าวซ้อมมือ
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้นะคะก็เราก็ได้ประโยชน์แล้วก็ความรู้ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสีสดนะคะข้าวกล้องแล้วก็ข้าวกล้องงอกรวมถึงผลิตภัณฑ์ของบ้านสุโขทัยนะคะของคุณนนทิวัฒน์ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจะซื้อผลิตภัณฑ์ของบ้านสุโขทัยก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการใช้เครื่องสีข้าวกรีนบี เครื่องสีข้าวประจำครอบครัว แต่กังวลว่าจะไม่สามารถหาซื้อข้าวเปลือกได้ วันนี้นาจวีมีข่าวดีมาบอกสำหรับท่านที่ซื้อเครื่องสีข้าวกรีนบี เรามีข้าวเปลือกพันธุ์ดีจัดจำหน่าย ข้าวเปลือกทุกถุง ผ่านการคัดสรรและทำความสะอาดด้วยเครื่องอัตโนมัติ จึงทำให้ได้ข้าวเปลือกที่สะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษหญ้าเศษฟาง บรรจุขนาด สิบ กิโลกรัม กระทัดรัด เหมาะไว้สีกินเองในครัวเรือน สนใจสั่งซื้อข้าวเปลือกกรีนบีได้ที่บริษัท นาทวีเทคโนโลยีจำกัด